สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากชุดข้อมูลที่คุณผู้ฟังส่งมาให้เราค่ะ เป็นเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าคนกับเสือของคุณเสกสรรค์ประเสริฐกุล คือแค่เห็นคำโปรยบนปกที่ปรากฏในหลายแหล่งข้อมูล ก็รู้สึกว่าโดนใจอย่างจังเลยค่ะ
ครับผม
เขาเขียนไว้ว่าในนามของความเจริญสังคมไม่อนุญาตให้ผู้คนได้เป็นเสือนัก
อืม
มันเหมือนเป็นประโยคที่โยนคำถามใส่เราตรงๆเลยนะคะว่า เราจะเลือกเป็นสัตว์สังคมที่ปรับตัวจนเชื่อง หรือจะเลือกเป็นเสือที่ยืนหยัดในวิถีของตัวเอง แม้ว่าอาจจะต้องถูกล่าจนสูญหายไปก็ตาม
เป็นการเปิดประเด็นที่ ชวนให้ต้องหยุดคิดตามเลยนะครับว่าจุดยืนของเราอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมากๆ มีค่ะเว็บไซต์ร้านหนังสืออย่างประพันธ์สาร ริมขอบฟ้าโคสิต
ครับ
ไปจนถึงเสียงสะท้อนจากผู้อ่านจริงๆ ใน Goodreads แล้วก็บล็อกส่วนตัวด้วย เป้าหมายของเราก็คือการเจาะลึกให้ถึงแก่นเลยค่ะ ว่าอะไรคือหัวใจของหนังสือเล่มนี้ทำความรู้จักผู้เขียนที่ชีวิตของเขาก็เข้มข้นไม่แพ้กัน แล้วก็สำรวจดูว่าทำไมเรื่องราวที่เขียนเมื่อหลายสิบปีก่อน ถึงยังคงสร้างแรงสั่นสะเทือนในใจผู้อ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้
น่าสนใจมากครับ เพราะจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้รวบรวมมา ทุกแหล่งต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ประเด็นคนกับเสือที่หนังสือพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษย์กับสัตว์ป่าตามตัวอักษร
อืม
แต่เป็นการใช้สัญลักษณ์เพื่อพูดถึงการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นข้างใน ตัวของปัจเจกบุคคล ที่ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลจากสังคมอะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกประเด็นนี้กันเลยดีกว่า จากข้อมูลบนเว็บไซต์ของร้านหนังสือประพันธ์สารกับริมขอบฟ้า เขาขยายความคำโปรยที่พูดถึงตอนต้นไว้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าสังคมมักจะบีบคั้น ต้อนให้ผู้คนต้องเลือก แล้วก็เรียกตัวละครในเรื่องสั้นชุดนี้ว่าเป็นเหล่าคนผู้กำลังสูญพันธุ์ไปจากสังคม
หู
ฟังแล้วรู้สึกหดหู่เหมือนกันนะคะคำนี้
เป็นคำที่รุนแรงและชวนให้ตั้งคำถามเลยนะครับว่าสูญพันธุ์นี่ในความหมายไหนกัน
นั่นน่ะสิคะ มันทำให้คิดไปถึงว่า นี่ไม่ใช่แค่การหายไปทางกายภาพ
อืม
แต่เป็นการถูกบังคับให้สูญหายในความหมายของจิตวิญญาณ
อืม
เพื่อไม่ให้เหลือ ความเป็นเสือ หรือตัวตนดั้งเดิมเอาไว้อีกต่อไป
เหมือนจิตวิญญาณกำลังถูกล่าอยู่เงียบๆ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น เพราะถ้าเราเอาข้อมูลจากร้านหนังสือโคสิตมาเชื่อมกันนะ จะเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
ข้อมูลนั้นระบุว่าจุดร่วมของเรื่องสั้นทั้ง 5 เรื่องในเล่มนี้คือเรื่องราวของผู้ไม่ยอมพ่ายครับ
อ๋อ ผู้ไม่ยอมพ่าย
ครับ
มันพลิกความรู้สึกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากที่รู้สึกว่ากำลังจะสูญพันธุ์กลายเป็นการยืนหยัดต่อสู้ขึ้นมาทันที
ใช่ครับ ดังนั้นความเป็นเสือที่พูดถึงในที่นี้ จึงไม่ได้หมายถึงความก้าวร้าวหรือความป่าเถื่อน
อืม
แต่หมายถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา หรือแรงกดดันต่างๆ ไม่ว่าตัวละครในเรื่องจะอยู่ที่ไหนก็ตาม บนภูเขาในเมืองใหญ่ หรือตามเกาะในทะเล
ค่ะ
ข้อมูลระบุชัดเจนว่า พวกเขาล้วนตกอยู่ในชะตากรรมที่ถูกก่อจากน้ำมือของผู้อื่น แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังเลือกที่จะสู้ในวิธีของตัวเอง นี่คือหัวใจของความเป็นเสือในหนังสือเล่มนี้ครับ คือการไม่ยอมให้คนอื่นมาขีดเส้นชีวิตของตัวเอง
จิตวิญญาณที่ไม่ยอมจำนน เป็นคำที่ทรงพลังมากนะคะ มันทำให้อดสงสัยไม่ได้เลยว่า คนที่เขียนเรื่องราวแบบนี้ออกมาได้ ชีวิตของเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถึงสามารถกลั่นกรองแก่นความคิดเรื่องการต่อสู้ได้ลึกซึ้งขนาดนี้
เป็นคำถามที่นำเราไปสู่เรื่องราวของผู้เขียนได้อย่างพอดีเลยครับ เพราะชีวิตของคุณเสกสรรประเสริฐกุลเนี่ยสะท้อนธีมของหนังสือออกมาได้ชัดเจนมาก
ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ จากข้อมูลใน Goodreads และ Rimkoffa คือ ประวัติของท่านไม่ใช่แค่นักเขียนธรรมดา
ครับ
แต่เป็นบุคคลที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยร่วมสมัยคนสำคัญคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ
เขาเคยเป็นอดีตผู้นำนักศึกษาในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516
อืม
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตคือการเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในป่า ใช้ชื่อจัดตั้งว่าสหายไทย
ซึ่งนี่คือการเลือกเดินในเส้นทางนอกกรอบสังคมอย่างสุดขั้วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ในที่สุดเขาก็มีความขัดแย้งทางความคิดกับพรรคแอแล้วก็แยกตัวออกมากลับเข้าสู่สังคมเมืองอีกครั้ง และปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เส้นทางชีวิตนี้ผกผันอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะ มันเป็นการเดินทางที่ข้ามไปมาระหว่างขั้วที่แตกต่างกันสุด ๆ เลย
ครับ
จากผู้นำนักศึกษาในเมือง
ไปเป็นนักปฏิวัติในป่า แล้วกลับมาเป็นนักวิชาการในมหาวิทยาลัยอีกครั้ง
มันเหมือนคนคนเดียวได้ใช้ชีวิตมาแล้วหลายชีวิตเลยค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองชีวิตของเขาผ่านเลนส์ของคนกับเสือนะครับ จะเห็นภาพชัดมากเลยว่า เขาคือคนที่เคยเลือกเส้นทางของเสืออย่างเต็มตัว คือการปฏิเสธระเบียบของสังคมเดิม แล้วเข้าไปต่อสู้เพื่อสร้างสังคมในอุดมคติของตัวเอง
อืม
และประสบการณ์ตรงนี้เองที่มันส่งผลต่องานเขียนของเขาอย่างมหาศาล ซึ่งข้อมูลจากเว็บไซต์ริมขอบฟ้ามีการวิเคราะห์งานเขียนของคุณเสกสรรไว้น่าสนใจมากครับ เขาแบ่งงานเขียนออกเป็น2ทศวรรษที่แตกต่างกัน
แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ในทศวรรษแรกเนี่ยแทบทั้งหมดได้รับแรงบันดาลใจมาจากกิจกรรมทางการเมืองโดยตรงเลย
อ๋อ
เนื้อหาจะเน้นไปที่ชีวิตของคนชายขอบ คนที่สังคมมองไม่เห็น หรือที่เขาเรียกว่าผู้พ่ายแพ้ที่สังคมทอดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนา คนบนดอย หรือชนชั้นแรงงาน มันคือการเอาประสบการณ์ตอนที่เขาเดินทางไปทั่วประเทศในช่วงปฏิวัติมาถ่ายทอด เป็นเสียงของคนที่ไม่มีใครได้ยิน
แต่พอมาถึงทศวรรษหลัง ทิศทางเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปในทางที่กว้างและลึกขึ้นครับ ประเด็นในงานเขียนจะซับซ้อนขึ้น คือไม่ได้พูดแค่เรื่องการต่อสู้ภายนอก แต่เริ่มสำรวจเข้าไปในจิตใจ พูดถึงอารมณ์ความรู้สึกข้างใน ความกังวล ความร้าวราน ไปจนถึงการค้นหาความสงบภายใน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่เคยทิ้งประเด็นเรื่องสังคมและการเมืองเลยนะครับ เพียงแต่นำเสนอด้วยมุมมองที่หลากหลายและตกตะกอนมากขึ้น
เหมือนกับว่าช่วงแรกคือการต่อสู้กับโลกภายนอก
ใช่ครับ
แต่ช่วงหลังคือการหันกลับมาต่อสู้และทำความเข้าใจกับโลกภายในด้วย
ประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้งานเขียนของเขามันทั้งจริงและบาดลึกขนาดนี้
พอพูดถึงคำว่าบาดลึกแล้ว หนูว่าเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า คนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จริง ๆ เขารู้สึกกันยังไงบ้างคะเพราะใน
ครับ
Goodreads มีรีวิวที่น่าสนใจเยอะมากเลย อย่างของคุณฉันรักและผจญไทย เขาให้คำนิยามสั้นๆ 3 คำคือ thrilling spiritual twisted
โอ้โห
หรือก็คือลุ้นระทึก มีความเป็นจิตวิญญาณ แล้วก็หักมุม ใช่ค่ะ เขาเขียนขยายความว่า ลุ้นระทึกไปกับตัวละครมากเพราะเรื่องเดาทางไม่ถูกจริง ๆ รู้สึกได้ถึงความขลังและจิตวิญญาณของผู้เขียน
อืม
แล้วก็มีประโยคนึงที่ชอบมาก เขาบอกว่าตอนอ่านรู้สึกเหมือนอยู่ในป่าเลย จนต้องอ่านรวดเดียวจบ เหมือนมีพลังงานบางอย่างดึงดูดไว้
การสร้างบรรยากาศได้สมจริงจนคนอ่านรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นๆ ได้ขนาดนี้ แสดงว่าพลังของภาษานี้ต้องไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับอีกรีวิวของคุณลินที่ชี้ให้เห็นจุดเด่นเรื่องการสร้างภาพของคนกับเสือ ให้มันซ้อนทับกัน
ๆ ครับ
จนเราในฐานะคนอ่านเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใครเป็นใคร และเขาก็ยกประโยคที่ทรงพลังมากๆจากในหนังสือมาด้วยค่ะ
ประโยคว่าอะไรครับ
ประโยคนั้นคือ เขาคือเสือ เสือคือเขา และถ้าหากมันสมควรตาย เขาก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอ้โห ประโยคนี้ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบแล้ว
ค่ะ
แต่มันคือการหลอมรวมตัวตนเข้ากับสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ และความไม่ยอมจำนนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ซึ่งมันก็ไปตรงกับรีวิวของคุณสุรชัยบุญยศิริ ที่พูดถึงพลังของภาษาเหมือนกัน เขาใช้คำที่ผมว่าเฉียบมาก เขาบอกว่าสำนวนภาษาของคุณเสกสรรเฉียบขาดจนบาดมือ
บาดมือ นี่เป็นคำชมที่ทั้งน่ากลัวและน่าทึ่งในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันให้ความรู้สึกว่าตัวอักษรพวกนั้นมันมีคมมันจับต้องได้
ครับ มันเป็นคำชมที่บอกว่างานเขียนชิ้นนี้มันทำงานกับความรู้สึกของเราอย่างรุนแรง คุณสุรชัยยังชี้ให้เห็นเทคนิคการเขียนด้วยว่า มีการใช้สัญญะหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ชวนให้ขบคิดตลอดเรื่อง
อืม
และตอนจบของแต่ละเรื่องก็มักจะเหมือนโดนหมัดซัดชกแรงๆ คือมันกระแทกความรู้สึก ไม่ได้จบแบบสวยงาม แต่ทิ้งอะไรบางอย่างให้เราจุกและคิดต่อ
แล้วก็มีประเด็นจากคุณสุรชัยที่หนูว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าจะมีสัตว์ที่เป็นตัวแทนของวรรณกรรมยุคเก่า ที่ชีวิตคนยังผูกกับป่า ก็คงเป็นช้างกับเสือ
อืม
แต่พอมาถึงยุคใหม่ที่คนเขียนงานส่วนใหญ่เป็นคนเมือง สัตว์ประจำยุคก็เลยกลายเป็นแมวแทน
โอ้โห ผมไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเลย
เนอะ
เป็นการเชื่อมโยงที่คมคายมาก แค่เปลี่ยนสัญลักษณ์จากเสือเป็นแมว มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตและภูมิทัศน์ของสังคมทั้งยุคได้เลยนะเนี่ย
จริงด้วยค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องภาษาที่ทรงพลังแล้ว ดูเหมือนว่าความคิดเชิงปรัชญาในเล่มนี้ก็ลึกซึ้งไม่แพ้กันเลยนะคะ
ลึกซึ้งมากครับ มีรีวิวของคุณซากิรุกอบีดที่เล่าว่าตัดสินใจอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะไปเจอประโยคหนึ่งในเพจหนังสือมาก่อน
ค่ะ
แล้วประโยคนั้นก็ติดอยู่ในใจเขามาตลอด ประโยคนั้นคือ จริง ๆ แล้ว เธอไม่ได้จากไป เธอเพียงแต่ไม่เคยเข้ามา
โอ้โห เป็นประโยคที่สวยงาม แต่ก็เศร้าและโดดเดี่ยวในเวลาเดียวกันนะคะ
ครับ
แค่ประโยคเดียวก็ทำให้อยากอ่านทั้งเล่มได้เลย มันมีความหมายซ้อนอยู่เยอะมาก
ใช่ครับ มันเป็นความลึกซึ้งที่ทำให้คนอ่านต้องหยุดคิด ซึ่งคุณซากิก็สรุปได้ดีว่า เนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นแนวที่ตัวละครถูกต้อนให้จนมุม ถูกโดดเดี่ยว เพราะเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ยอมก้มหัวให้ชะตากรรมที่คนอื่นกำหนด
ซึ่งการไม่ยอมก้มหัวนี่แหละค่ะที่นำไปสู่ธีมสำคัญอีกอย่างที่ผู้อ่านหลายคนพูดถึง
ครับ
คือเรื่องความพ่ายแพ้
ครับ
แต่เป็นความพ่ายแพ้ที่มีหลายมิติมาก รีวิวของคุณเจษดาเคใน Goodreads สรุปไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เขาบอกว่าตัวละครในเล่มเผชิญความพ่ายแพ้ในหลายรูปแบบมาก
มีรูปแบบไหนบ้างครับที่เขาสรุปมา
มีตั้งแต่พ่ายแพ้อย่างที่สู้ไม่ได้ คือจนปัญญาจริง ๆ มีแบบที่การพ่ายแพ้นั้นคือการชนะ ซึ่งอันนี้ลึกซึ้งมาก
อืม
แล้วก็มีบางคนที่เลือกที่จะพ่ายแพ้ เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปเหมือนเป็นการเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อรักษาสิ่งที่ใหญ่กว่าไว้
แนวคิดที่ว่าการพ่ายแพ้คือการชนะนี่มันเข้าใจยากเหมือนกันนะครับ มันดูขัดแย้งในตัวเองมากๆ
จริงค่ะ
ในเรื่องมันแสดงออกมาในรูปแบบไหนพอจะนึกออกไหมครับ
หนูว่ามันอาจจะหมายถึงการพ่ายแพ้ในเกมของสังคม แต่การชนะใจตัวเอง
อ๋อ
หรือการรักษาตัวตนของตัวเองไว้ได้สำเร็จ แม้จะต้องแลกมาด้วยการถูกมองว่าเป็นผู้แพ้ในสายตาคนอื่นก็ตาม
ครับชัยชนะบางครั้งอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไป
ใช่ค่ะ
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากครับ การที่หนังสือเล่มเดียวสามารถทำให้คนอ่านขบคิดเรื่องความพ่ายแพ้ได้หลายแง่มุมขนาดนี้ แสดงว่าตัวเรื่องต้องเปิดพื้นที่ให้คนอ่านได้สำรวจและตั้งคำถาม กับคุณค่าต่างๆ ในชีวิตเยอะมากจริง
ที่เราคุยกันมานี่มีทั้งเรื่องบนภูเขา ในเมือง ตามเกาะในทะเล ฟังดูหลากหลายมากเลยนะคะ พอจะยกตัวอย่างชื่อเรื่องได้ไหมคะว่าฉากหลังมันต่างกันขนาดไหน
ๆ ได้เลยครับ ในข้อมูลจากร้านโคสิตมีการระบุชื่อเรื่องสั้นทั้ง 5 เรื่องไว้ครบถ้วน
ค่ะ
เรื่องแรกคือ บาดแผลใหม่จากท้องทะเล เรื่องที่ 2 หญิงเฒ่าบนภูเขาชรา เรื่องที่ 3 มวยแทน เรื่องที่ 4 ผู้ยิ่งใหญ่ และเรื่องสุดท้ายที่เป็นชื่อเล่มก็คือ คนกับเสือ
แค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของการต่อสู้ดิ้นรนแล้วนะคะ โดยเฉพาะมวยแทนนี่เห็นภาพเลยว่าเป็นตัวละครที่ต้องขึ้นไปสู้ในศึกที่ไม่ใช่ของตัวเอง
ถูกต้องครับ จะเห็นได้ว่าแม้ฉากหลังจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง แต่แกนกลางที่ร้อยเรียงทุกเรื่องเขาไว้ด้วยกัน ก็ยังคงเป็นภาพของตัวละครที่ยืนหยัดต่อสู้กับชะตากรรมที่คนอื่นเป็นผู้กำหนด
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกเรื่องราว และสะท้อนชีวิตของผู้เขียนเองอย่างที่เราได้คุยกันไป
เอาล่ะค่ะ ถ้าจะให้สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดของเราในวันนี้ คนกับเสือก็คือหนังสือรวมเรื่องสั้นที่ใช้สัญลักษณ์ของเสือที่ทรงพลังมากๆ
ครับ
เพื่อสำรวจการปะทะกันระหว่างจิตวิญญาณที่รักอิสระ กับแรงกดดันของสังคมที่พยายามจะกำราบเราให้เชื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกถ่ายทอดผ่านสายตาและประสบการณ์ชีวิตของผู้เขียน ที่เคยเป็นทั้งนักปฏิวัติที่เลือกเดินออกจากกรอบ และเป็นนักวิชาการที่กลับเข้ามาวิเคราะห์กรอบนั้นอีกทีหนึ่ง
และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กลับมาสู่บริบทปัจจุบัน เราจะเห็นว่าการต่อสู้ระหว่าง ความเป็นคนที่ต้องปรับตัวให้อยู่ในกฎเกณฑ์ กับความเป็นเสือที่โหยหาอิสรภาพและตัวตนที่แท้จริง
ค่ะ
มันยังคงเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจของผู้คนเสมอมา ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามคำถามที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ยังคงเป็นคำถามที่ท้าทายเราทุกคนในวันนี้ว่า เรากำลังรักษาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้อย่างไร
เป็นการต่อสู้ภายในที่ไม่เคยจบสิ้นจริง ๆ ค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ไปขบคิดกันต่อ มีประโยคนึงจากในหนังสือที่คุณสุรชัยใน Goodreads บอกว่าเขาประทับใจมาก
ครับ
และรู้สึกตกใจที่เจอ paradox หรือความขัดแย้งที่ลึกซึ้งแบบนี้ในงานเขียนไทย ประโยคนั้นคือ บางครั้งคนเราก็ต้องดับตะเกียงเพื่อให้เห็นทิศทาง
เป็นประโยคที่อ่านจบแล้วต้องวางหนังสือลงเลยนะครับ
จริงค่ะ
ในโลกที่หมกมุ่นกับการหาแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ การบอกให้ดับตะเกียงเพื่อหาทิศทาง เป็นแนวคิดที่สวนกระแสและทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ เลยอยากจะทิ้งเป็นคำถามปลายเปิดเอาไว้ว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้าของความเจริญ ข้อมูลข่าวสารและความคาดหวังจากสังคมรอบข้าง มันมีตะเกียงดวงไหนบ้าง ที่เราอาจจะต้องลองดับมันลง เพื่อที่จะได้มองเห็นทิศทางที่แท้จริงของตัวเราเอง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงงานเขียนที่ ทรงพลังแล้วก็ยังถูกพูดถึงอยู่เสมอนะครับ นั่นก็คือรวมเรื่องสั้นชุดคนกับเสือของคุณเสกสรรค์ประเสริฐกุล ซึ่งเป็นงานที่พูดถึงคนตัวเล็กๆ ที่ไม่ยอมก้มหัวให้สังคมในแบบที่ ลึกซึ้งมากๆ
ใช่ค่ะ และความลึกซึ้งของมันนี่เองที่ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ประเด็นที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ก็คือ หัวใจของคนกับเสือเนี่ยมันอยู่ที่การวิพากษ์วิจารณ์โครงสร้างทางสังคมและการเมือง ที่เป็นผลมาจากยุคสมัยแล้วก็ประสบการณ์ของผู้เขียน หรือว่าแท้จริงแล้วหนังสือเล่มนี้กำลังพาเราไปสำรวจสภาวะภายในของคนคนหนึ่ง การต่อสู้เพื่อรักษาจิตวิญญาณและความหมายของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่และสากลกว่าบริบททางการเมืองกันแน่ค่ะ
ซึ่งผมจะมาในมุมที่ว่าเราไม่สามารถแยกคนกับเสือออกจากบริบททางการเมืองและสังคมที่หล่อหลอมมันขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่คือเสียงสะท้อนที่ทรงพลังมากๆของคนที่ผ่านสนามการต่อสู้มาโดยตรง
ส่วนดิฉันกลับมองว่า แม้การเมืองจะเป็นฉากหลังที่สำคัญ แต่แก่นแท้ที่ทำให้เรื่องสั้นชุดนี้ยังคงสื่อสารกับเราได้จนถึงทุกวันนี้คือ การสำรวจจิตวิญญาณของมนุษย์ค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่มันข้ามพ้นกาลเวลาและพรมแดนทางการเมืองไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มจากจุดที่ผมคิดว่าแข็งแรงที่สุดก่อนเลยนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยคนกับเสือคือกระจกสะท้อนชีวิตและอุดมการณ์ของคุณเสกสรรค์ประเสริฐกุลแบบ เนื้อเดียวกันเลย คือเราต้องไม่ลืมนะครับว่า ผู้เขียนคืออดีตผู้นำนักศึกษาในเหตุการณ์ 14 ตุลา และเคยเป็นนักปฏิวัติในนามสหายไทย ประสบการณ์ที่คลุกคลีอยู่กับความขัดแย้งเชิงโครงสร้างแบบเอาชีวิตเข้าแลก มันฝังอยู่ใน DNA ของงานเขียนเขาเลย การใช้สัญลักษณ์เสือจึงไม่ใช่การเปรียบเปรยลอยๆนะครับ แต่มันคือตัวแทนของขบถสังคม คนที่ไม่ยอมสยบให้ระเบียบที่ความเจริญบัญญัติขึ้น ซึ่งคำโปรยบนปกหลังก็เขียนไว้ชัดเจนมาก อันนี้เป็นภาษาของการต่อสู้ทางการเมืองโดยตรงเลย แล้วพอเราไปดูตัวละครในแต่ละเรื่องจะยิ่งชัดเข้าไปอีก พวกเขาคือคนชายขอบ คือผู้พ่ายแพ้ที่สังคมทอดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ที่สิ้นหวัง กรรมกรในโรงงานที่ถูกขูดรีด ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยช่วงปี 2529 ถึง 2539 ที่เป็นฉากหลังของเรื่อง เพราะงั้นสำหรับผมแล้วหัวใจของเรื่องนี้คือการปะทะกันระหว่างปัจเจกบุคคลกับโครงสร้างอำนาจที่กดขี่อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องโครงสร้างที่กดขี่นี่น่าสนใจมากนะคะ และดิฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่ามันมีอยู่จริงในเรื่อง แต่ดิฉันกลับมองว่าโครงสร้างนั้นเป็นแค่เวที หรือเป็นแรงเสียดทานที่ผู้เขียนใช้เพื่อสำรวจสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือสภาวะภายในจิตใจของมนุษย์ สำหรับดิฉันสัญลักษณ์เสือ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ขบถทางการเมืองนะคะ มันคือจิตวิญญาณอิสระที่ดิบเถื่อนไม่เชื่อง และเป็นธรรมชาติแท้จริงของเราทุกคน เป็นส่วนที่สังคมสมัยใหม่พยายามจะลิดรอน หรือกำจัดทิ้งไป เพื่อให้เรากลายเป็นฟันเฟืองที่เชื่องเชื่องในระบบคำโปรยเองก็มีอีกท่อนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ที่บอกว่าเป็นการถูกบังคับให้สูญหายในความหมายของจิตวิญญาณ เห็นไหมคะว่ามันชี้ไปที่เรื่องข้างใน การต่อสู้มันไม่ได้อยู่แค่บนถนนหรือในโรงงาน แต่อยู่ในใจของเราทุกคนที่พยายามจะรักษาความเป็นเสือของตัวเองเอาไว้ และถ้าเรามองพัฒนาการงานเขียนของคุณเสกสรรในภาพรวมนะคะ จะเห็นเลยว่างานช่วงหลังๆของท่านเนี่ยขยับจากเรื่องการเมืองที่เข้มข้น ไปสู่การค้นหาความหมายและความสงบภายในมากขึ้น คนกับเสือก็อยู่ ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนี้พอดี ดังนั้นดิฉันเลยมองว่าความพ่ายแพ้หรือชัยชนะของตัวละคร มันไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์ทางสังคมเสมอไป บางครั้งการพ่ายแพ้ในสายตาคนอื่น อาจเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทางจิตวิญญาณก็ได้ค่ะ
ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลนะครับ แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่า การตีความแบบนั้นมัน อาจจะทำให้ความเกรี้ยวกราดทางการเมืองของหนังสือเล่มนี้มันเจือจางลงไปหรือเปล่าครับ คือการมองว่าเสือเป็นเรื่องจิตวิญญาณสากล มันก็สวยงามดีครับ แต่มันอาจจะกว้างจนมองไม่เห็นความเฉพาะเจาะจงที่ตัวบทพยายามจะสื่อสารกับเราอย่างตรงไปตรงมา คำโปรยที่ว่าสังคมไม่อนุญาตให้ผู้คนได้เป็นเสือนัก จึงต้องถูกตราหน้าว่าพวกเขาเป็นขบถสังคม คำว่าขบถสังคมนี่มันเป็นคำที่เฉพาะเจาะจงและมีน้ำหนักทางการเมืองสูงมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การไม่ยอมใครในใจ แต่มันคือการลุกขึ้นมาท้าทายกฎเกณฑ์ ระเบียบและอำนาจของสังคมอย่างเป็นรูปธรรม มันคือการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างไม่ใช่แค่สภาวะในใจ
แต่การกระทำนั้นมันมาจากไหนล่ะคะ ถ้าไม่ใช่มาจากสภาวะในใจที่รู้สึกว่าตัวตนกำลังถูกคุกคาม ดิฉันคิดว่าเราอาจจะให้น้ำหนักกับคำโปรย ซึ่งเป็นการตีความจากบรรณาธิการมากเกินไปหรือเปล่าคะ ถ้าเรากลับไปดูที่เนื้อในของเรื่องจริง ๆ จะเห็นการบรรยายที่มันลึกกว่านั้นมาก ดิฉันจำได้ว่ามีนักวิจารณ์ท่านหนึ่งเคยยกประโยคจากในเรื่องมาวิเคราะห์ ที่บอกว่าซึ่งเขาคือเสือ เสือคือเขา และถ้าหากมันสมควรตายเขาก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ คุณเห็นไหมคะว่าประโยคนี้มันไม่ได้พูดถึงการต่อสู้กับรัฐบาลหรือนายทุนเลย แต่มันคือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่มันซ้อนทับเป็นหนึ่งเดียวกับสัญชาตญาณดิบของสัตว์ป่า มันคือการตระหนักรู้ถึงแก่นแท้ข้างในที่บริสุทธิ์ นี่คือสภาวะทางจิตวิญญาณที่ดิฉันพูดถึงมันสากลมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ใต้ระบอบการเมืองแบบไหน การต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนส่วนที่ลึกที่สุดนี้เอาไว้ต่างหากที่ดิฉันคิดว่าเป็นหัวใจของเรื่องค่ะ
โอเค ฟังจากที่คุณพูดมาผมเริ่มเห็นแล้วว่ามิติทางจิตวิญญาณมันก็สำคัญ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า แล้วเราจะแยกประสบการณ์ตรงของผู้เขียนออกมาจากงานเขียนได้จริงๆเหรอครับ ประสบการณ์ของคุณเสกสรรมันไม่ใช่ของคนทั่วไปนะ เขาเคยอยู่ในป่า จับปืนต่อสู้กับอำนาจรัฐ เขาได้ไปใช้ชีวิตคลุกคลีกับคนชายขอบและผู้พ่ายแพ้จริง ๆ เนื้อหาในเรื่องสั้นมันไม่ได้ลอยมาจากจินตนาการ แต่มันมาจากเลือดเนื้อชีวิตและความเจ็บปวดที่เขาได้สัมผัสมาโดยตรง ชะตากรรมของชาวนาที่ถูกโกงที่ดิน หรือแรงงานที่ต้องทนทุกข์ในเมือง มันคือสิ่งที่เขาเห็นและรู้สึกอย่างบาดลึก การจะบอกว่างานเขียนมันก้าวข้ามบริบทตรงนี้ไปสู่ความเป็นสากลทางจิตวิญญาณสำหรับผมมันเหมือนกับการมองข้ามรากเหง้าที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องราวเหล่านี้ไปนะ
คือวัตถุดิบชั้นยอดที่ทำให้งานเขียนมีเลือดเนื้อ แต่คำถามของดิฉันคือ ศิลปินที่ยิ่งใหญ่คือคนที่ทำได้แค่เล่าประสบการณ์ของตัวเอง หรือคือคนที่สามารถใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นจุดตั้งต้น เพื่อก้าวไปสัมผัสสัจธรรมที่ใหญ่และเป็นสากลกว่ากันแน่คะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้เขียนเองก็ชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการนี้นะคะ ที่บอกว่างานเขียนในทศวรรษหลังของท่าน กว้างขวางมากขึ้น และไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเมืองเพียวๆแบบช่วงแรก เขามุ่งไปสู่การค้นหาความสงบภายใน แต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องสังคม เพียงแต่เขียนถึงมันด้วยมุมมองที่หลากหลายขึ้นคำนี้สำคัญมากนะคะ มุมมองที่หลากหลายขึ้น มันหมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้มองปัญหาแบบขาวดำระหว่างผู้กดขี่กับผู้ถูกกดขี่อีกต่อไปแล้ว แต่มองเห็นความซับซ้อน มิติทางปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งเหล่านั้น คนกับเสือจึงอาจเป็นผลผลิตของมุมมองที่ตกผลึกแล้ว ซึ่งมองทะลุการต่อสู้ทางการเมือง ไปเห็นการต่อสู้ทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ข้างหลังค่ะ
แต่ถ้าเราดูที่ตัวเรื่องจริง ๆ นะครับ แก่นของความขัดแย้งในเรื่องสั้นส่วนใหญ่มันคือการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าระหว่างคนกับสังคมนะครับ มันเป็นความขัดแย้งภายนอกที่เห็นได้ชัดเจนมาก มีบทวิจารณ์ชิ้นหนึ่ง สรุปไว้ตรงๆเลยว่า ตัวละครมักจะถูกต้อนเข้ามุมอับ ถูกโดดเดี่ยว เพราะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ก้มหัวให้กับชะตากรรม นี่คือภาพของการต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมจากโลกภายนอกชัดๆ มันคือการงัดข้อกันระหว่างเจตนารมณ์เสรีของคนคนหนึ่ง กับกรงขังของสังคม ลองนึกถึงตัวละครพรานป่าเฒ่าที่ปฏิเสธจะขายป่าผืนสุดท้าย หรือคนงานที่ลุกขึ้นมาตั้งสหภาพแรงงาน การต่อสู้ภายในอาจจะมีบ้าง แต่ตัวขับเคลื่อนหลักของเรื่องราว คือแรงกดดันจากสังคม และโครงสร้างอำนาจที่บีบคั้นให้ตัวละครต้องเลือกและต้องสู้ ไม่ใช่เหรอครับ
แล้วคุณคิดว่าการต่อสู้กับโลกภายนอกนั้นจะมีความหมายอะไร ถ้ามันไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือการค้นพบบางอย่างข้างในใจล่ะคะ ดิฉันว่าคุณอาจจะมองข้ามความสำคัญของความขัดแย้งภายใน หรือคนกับตัวเองไปนะ ในหนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยประโยคที่ชวนให้เราหยุดคิด อย่างที่นักวิจารณ์คนหนึ่งยกมาว่า บางครั้งคนเราก็ต้องดับตะเกียงเพื่อให้เห็นทิศทาง ประโยคแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้กับนายทุนหรือรัฐบาลเลย แต่มันคือการแสวงหาปัญญาจากข้างใน คือการยอมรับความมืดมิดเพื่อที่จะมองเห็นแสงสว่างในรูปแบบอื่นที่ตาเนื้ออาจมองไม่เห็น มันสะท้อนการต่อสู้และการค้นหาคำตอบจากข้างในจิตใจตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญกว่าการต่อสู้กับโลกภายนอกด้วยซ้ำไป สำหรับดิฉันแล้ว ความขัดแย้งภายนอกมันเป็นแค่ตัวกระตุ้นให้เกิดการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งต่างหาก
ผมเข้าใจประเด็นของคุณนะ แต่ขอแย้งนิดนึงว่า การดับตะเกียงนั้นมันอาจไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศทางสังคมก็ได้นี่ครับ บางทีการที่คนเราต้องดับตะเกียง ก็เพราะพายุข้างนอกมันแรงจนตะเกียงจะดับอยู่แล้วใช่ไหมครับ ความกดดันจากภายนอกต่างหาก ที่บีบให้เราต้องหันกลับมามองข้างในอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน คือการต่อสู้ทั้งสองมิตินี้มันอาจจะแยกจากกันไม่ได้ แต่สำหรับผม แรงผลักดันเริ่มต้นมันมาจากสังคมที่บีบคั้น ถ้าไม่มีแรงบีบนั้น ตัวละครอาจจะยังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมานั่งดับตะเกียงค้นหาทิศทางก็ได้
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล แต่ดิฉันอยากจะชวนมองอีกมุมว่า หรือจริงๆ แล้วความเป็นเสือ หรือความต้องการอิสรภาพภายในใจมันมีอยู่ก่อนแล้ว มันคือสิ่งที่ติดตัวเรามา แต่สังคมพยายามจะเข้ามาจัดการ บีบให้อยู่ในกรอบ และเมื่อคนคนหนึ่งปฏิเสธที่จะยอม การปะทะกับโลกภายนอกจึงเกิดขึ้น ดังนั้นการต่อสู้ภายนอกจึงเป็นเพียงผลลัพธ์ของการพยายามปกป้องพื้นที่ภายในของตัวเอง ถ้ามองแบบนี้ แก่นของเรื่องก็ยังคงเป็นการต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนภายในอยู่ดี และนั่นทำให้เรื่องนี้มันสากล เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบไหน เราทุกคนต่างก็ต้องต่อสู้เพื่อรักษาพื้นที่เล็กๆ ของความเป็นเสือในใจเราไว้เหมือนกันค่ะ
เมื่อมองในภาพรวมแล้ว ผมก็ยังคงยืนยันในจุดยืนเดิมว่า คนกับเสือคือวรรณกรรมเพื่อชีวิต ที่ทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์สังคมไทยร่วมสมัยได้อย่างทรงพลังและตรงไปตรงมาที่สุดเล่มหนึ่ง การเลือกใช้ชะตากรรมของคนเล็กคนน้อย เป็นตัวเดินเรื่อง คือเครื่องมือที่เฉียบคมในการชำแหละให้เห็นความบกพร่อง ความอยุติธรรมของโครงสร้างทางสังคมและการเมือง การอ่านเรื่องสั้นชุดนี้โดยมองข้ามมิติทางการเมืองที่เข้มข้น ก็เท่ากับว่าเราพลาดสารสำคัญที่ผู้เขียนตั้งใจจะสื่อไปอย่างน่าเสียดายครับ
ส่วนดิฉันขอสรุปในมุมที่ว่า แม้เรื่องราวทั้งหมดจะถูกห่อหุ้มด้วยฉากหลังของการวิจารณ์สังคมที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่แก่นแท้ที่ทำให้คนกับเสือเป็นงานอมตะ คือการเดินทางเข้าไปสำรวจจิตวิญญาณของมนุษย์ ในการเผชิญหน้ากับโชคชะตา ความพ่ายแพ้ และการแสวงหาความหมายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อรักษาความเป็นเสือในตัวเอง หรือการค้นพบว่าชัยชนะที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในการพ่ายแพ้ที่โลกภายนอกหยิบยื่นให้ สิ่งเหล่านี้คือประเด็นสากลที่ข้ามพ้นบริบททางการเมืองและกาลเวลา ไปสู่คำถามพื้นฐานที่สุดของความเป็นมนุษย์ค่ะ
แต่ไม่ว่าเราจะมองจากมุมไหนก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ คนกับเสือเป็นงานเขียนที่ซับซ้อนและมีหลายชั้นจริง ๆ ซึ่งมันเปิดพื้นที่ให้เราสามารถตีความได้จากหลายแง่มุม และการถกเถียงกันในวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ทั้งสองมุมมองต่างก็มีหลักฐานจากตัวบทรองรับอย่างแข็งแรง
ถูกต้องเลยค่ะ และการได้พิจารณาจากหลาย ๆ มุมแบบนี้ ยิ่งทำให้เราเข้าใจความลุ่มลึกของรวมเรื่องสั้นเล่มนี้ได้ดียิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนว่าในเนื้อหาของหนังสือ ยังมีอีกหลายประเด็นซ่อนอยู่ ที่รอให้ผู้อ่านแต่ละคนได้เข้าไปสำรวจ ค้นพบ และขบคิดหาคำตอบในแบบของตัวเองต่อไปค่ะ